สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคนะครับการเสียบยอด ฝรั่งนะครับ ซึ่งการเสียบยอดนะครับเป็นการ ขยายพันธุ์ รูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับในการขยายพันธุ์ฝรั่งนะครับ เพราะว่าการเสียบยอดนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ ประหยัดนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาน้อยนะครับ ใช้เวลาน้อยประมาณสักสี่สิบวันนะครับ เราก็สามารถที่จะได้ ต้นพันธุ์นะครับไปปลูกนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาในการ หลังจากเสียบยอดแล้วนะครับ เราก็ใช้เวลาการอบประมาณ ยี่สิบถึง ยี่สิบห้า วันนะครับ แล้วก็อนุบาลอีกประมาณ สอง สัปดาห์อีก สิบสี่ วันนะครับ ก็สามารถที่จะ นำไปปลูกนะครับ แข็งแรงปลูกลงได้เลย หรือว่าจะสามารถปลูกลงกระถางได้นะครับ ก็ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์จะต้องเป็นคัตเตอร์ที่ที่สะอาดนะครับ ที่สะอาดเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนใบมีดนะครับ หรือว่าจะใช้แอลกอฮอล์นะครับ ในการล้างนะครับ ในการล้างใบมีดนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับ กรรไกรตัดกิ่งตัวนี้จะเป็นกรรไกร แบบ แหลมนะครับ แบบแหลมนะครับ ก็จะสามารถตัดกิ่งที่เล็กนะครับได้ ได้ดีนะครับ เพราะว่าจะไม่ไม่ช้ำนะครับ ไม่ค่อยช้ำนะครับ ส่วนที่สองส่วนที่สามนะครับ ก็จะเป็นเชือกฟางนะครับ เชือกฟางตรงนี้ก็ ยาวประมาณนี้นะครับ หนึ่งฟุตนะครับ แล้วก็ อันนี้คือต้นตอนะครับ ต้นตอฝรั่งขี้นกนะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ ต้นละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาท ก็พร้อมพร้อมส่งนะครับ จริงๆแล้วเราเองก็สามารถที่จะเพาะฝรั่งขี้นกได้นะครับ แต่ก็จะใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า ตอที่จะสามารถใช้ได้นะครับ จะต้องขนาดประมาณ ตะเกียบที่เราทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ ระยะเวลาก็น่าจะประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ ดังนั้นก็ ซื้ออาจจะสะดวกกว่านะครับ อันนี้คือต้น ตอฝรั่งขี้นกนะครับ แล้วก็ ส่วนสำคัญนะครับ ส่วนสำคัญก็คือกิ่ง นะครับ กิ่งพันธุ์ดีนะครับ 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 ตัวนี้จะเป็นฝรั่ง ไส้แดงนะครับ ฝรั่งไต้หวันนะครับ พันธุ์ เฟิ่นหงมี่นะครับ เฟิ่นหงมี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ ซึ่ง สายพันธุ์นี้ก็จะลูกดกแล้วก็ผลใหญ่นะครับ นี่คือ ต้น พันธุ์ดีที่เราจะใช้มามาใช้ในการเสียบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ จะต้องตัดนะครับ ตัดต้นตอนะครับ ก็ใช้ ความสูงประมาณหนึ่งคืบนะครับหนึ่งคืบนะครับ เหตุที่ที่ต้อง ไม่ไม่ตัดสูงจนเกินไปนะครับ ก็เนื่องด้วยถ้าถ้าเราใช้ ตัดที่สูงเกินไปนะครับการส่งอาหารก็จะเป็นไป ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะติดยากนะครับ แล้วก็ถ้าเรา ตัดสั้นเกินไปนะครับ ในส่วนของการเสียบยอดนะครับ เราเราอาจจะเสียบไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเสียบยอดถ้าเราติดถ้าถ้าเราเสียบไม่ติดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาเสียบใหม่ได้นะครับ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ก็ที่ทำอยู่ก็อย่างน้อยก็สามครั้งที่เราจะสามารถเสียบได้นะครับ ดังนั้นก็ไม่ไม่ไม่ควรที่จะ ตัดต้นตอต่ำจนเกินไปนะครับ ก็ ใช้กรรไกรตัดกิ่ง ตัดไปเลยนะครับ ก็สามารถที่ประมาณเอานะครับ อันนี้ก็ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาผ่านะครับ ผ่านะครับ ก็ ผู้ชำนาญเขาก็จะสามารถที่จะใช้มีดผ่าลงได้เลยนะครับ แต่ว่า ในส่วนของผมเองนะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายนะครับ จะบาดมือนะครับ ก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งเคาะ นะครับ ก็ ลึกนะครับ ประมาณ หนึ่งข้อมือนะครับหนึ่งข้อมือนะครับหนึ่งข้อหนึ่งหนึ่งข้อมือนะครับ ข้อนิ้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ มาเตรียมกิ่งพันธุ์ดีนะครับ กิ่งพันธุ์ดีนะครับ ก็โดยปกตินะครับ โดยปกติถ้าถ้าเซียนฝีมือนะครับ ที่เก่งแล้วก็จะใช้ หนึ่งข้อตานะครับ แล้วก็แต่ว่าในส่วนผมก็จะใช้อย่างอย่างน้อยสองข้อตานะครับ หรือไม่ก็ สามข้อตานะครับ การเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์ที่จะมาใช้ก็ เลือกในส่วนที่กิ่งที่ ยังไม่แก่จัดนะครับ ยังไม่แก่นะครับ เป็นลักษณะ อมเขียวน้ำตาลนะครับ อมเขียวน้ำตาลแล้วก็ไม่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  แนะนำให้เอากิ่งที่อ่อนจนเกินไป แล้วก็ลักษณะกิ่งที่แก่จนเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กิ่งที่เราจะใช้นะครับ ก็จะอัตราการติดก็จะสูงกว่านะครับ ในส่วนถ้าเราใช้กิ่งอ่อนมันก็จะไม่ค่อยติดนะครับ ถ้าแก่จนเกินไปก็ก็ไม่ติด ติดยากเช่นกันนะครับ แต่ก็ก็ติดนะครับ แต่ว่าจะในส่วนของกิ่งพันธุ์ที่เหมาะที่สุดก็คือระหว่างเขียว ยังอมน้ำตาลนะครับ ใกล้จะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะใช้ประมาณสองจะใช้กิ่งสองข้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ มาเหลานะครับให้เป็น ตัว วี นะครับ ตัว วี นะครับ ก็ พยายามทำให้เร็วนะครับ แล้วก็ให้กระทบ น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่า กิ่งก็จะช้ำนะครับ ถ้าเราใช้ เหลาหลายรอบนะครับ นี่ก็จะได้ เช็คดูนะครับว่าสวยหรือยังนะครับ ตรงนี้ก็จะได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอามาเสียบนะครับ เสียบ เสียบลงไปเลยนะครับ ก็ จะติดกันอยู่อย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการผูกนะครับ ก็ฉีก เชือกฟางนะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับ ไม่ต้องหนามาก อันนี้ อันนี้ก็จะ เล็กไปนะครับ ก็จะขาดง่ายนะครับ จากนั้นก็มาผูกนะครับ ผูกให้แน่นนะครับ ผูกให้แน่น แต่ว่าก็ไม่ต้อง ไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะครับ แล้วก็การพันนะครับ พยายามอย่าพันให้มิดนะครับ ให้มิดแผลนะ เพราะว่าอาจจะ อาจจะทำให้กิ่ง ติดเชื้อ เชื้อรานะครับ ก็ให้มีช่องระบายอากาศฮะ อันนี้นะครับ การพันหลังจากพันขึ้นไปแล้วก็พันลงมานะครับ ก็จะเว้นช่องไว้ให้กิ่งได้ได้ได้หายใจนะครับ หลังจากนั้นก็ผูกนะครับ ผูกให้แน่นนะครับ อ่าตรงนี้เราก็จะได้ เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งกิ่งนะครับหนึ่งกิ่ง จากที่เราเสียบยอดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ทั้งหมดสี่ต้นนะครับ หลังจากเสียบยอดเสร็จแล้วก็ แนะนำให้เขียนชื่อนะครับ เพื่อกันลืมนะครับ ทำป้ายไว้นะครับ หลังจากที่เราได้สี่ทั้งหมดสี่ต้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการอบนะครับ เข้าถุงอบนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ตะกร้านะครับ ตะกร้านะครับ แล้วก็เทปถุงนะครับ ตอนนี้จะเป็นถุง ขุ่นนะครับ ถุงขุ่นนะครับ ขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็ เอา ต้นพันธุ์นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ในตะกร้านะครับ ซึ่งซึ่งเราเอาใส่ในถุงไปแล้วนะครับ ก็การใส่ตะกร้านะครับ ก็จะช่วยนะครับให้ ต้นที่อยู่ข้างในถุงนะครับ ไม่ล้มนะครับ ไม่ล้ม อันนี้ก็จะใส่ได้ประมาณสี่ต้นถึงหกต้นนะครับ ถ้าตะกร้าใหญ่หน่อยก็จะได้ประมาณหกต้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะปิดฝาถุงนะครับ ก็พยายามให้ มีลมนะครับ มีลมอยู่ใน ถุงนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ นะครับสังเกตว่าจะมีลมอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็อาจจะใช้เชือกรัดนะครับ อันนี้ก็จะใช้ เชือกนะครับ เชือกฟางที่ยังอยู่นะครับ รัดนะครับ แล้วก็มัดปากถุงไว้นะครับ ก็จะ ทิ้งอบทิ้งไว้นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ ก็ เพื่อป้องกันลืมนะครับ ก็จะต้องเขียนวันที่ไว้ด้วยนะครับ วันนี้วันที่ แปด เมษายนนะครับ ก็จะเขียนไว้นะครับ เพื่อที่จะได้เตือนความจำนะครับ เตือนความจำไว้นะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวเข็มขัดรัดก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำถุงนะครับ ไปไว้ในที่ร่มนะครับ ที่ร่มไม่ให้โดนแสงแดดนะครับ ก็ข้อแนะนำก็คือว่าไม่แนะนำให้ เอาไปไว้ในส่วนที่มีความชื้นมากนะ เพราะว่าจะติดเชื้อรานะครับ แล้วก็ไม่ให้โดนแสงแดดนะ เพราะถ้าโดนแสงแดดก็ ก็จะเหมือนเรา เอาต้นฝรั่งนะอบอบนะครับ ในถุงซึ่งจะมีอากาศร้อนนะครับ ก็จะฝรั่งก็จะ เหี่ยวนะครับ ก็ควรไว้ในที่ร่มนะครับ ร่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ไม่ควรอยู่ในที่ชื้นนะครับ เพราะว่าจะติดเชื้อรานะครับ หลังจาก ที่เราอบได้ ยี่สิบ วันนะครับ ส่วนของผมผมจะอบไว้ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ จะอบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ ไม่ควรน้อยกว่านั้นนะครับ ก็ เราก็มา กรีดนะครับ กรีดถุงนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ เพื่อที่จะให้ ต้นนะครับ ปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพ แล้วก็สามารถที่จะนำมาออกออกมาจากถุงนะครับ แล้วก็อนุบาลในร่มอีกประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ค่อยเอาไปลงแดดหรือสามารถที่จะ ปลูกได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะนำไปปลูกในกระถางก็ได้นะครับ เพื่ออนุบาลนะครับ ก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ใช้นะครับ อาจจะไม่ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าในสัดส่วนของการติดนะครับ ก็ก็ก็คุ้มค่านะครับ ที่เราจะเสียบยอดนะครับ เพราะว่า ต้นทุนนะครับ ในการเสียบยอดนะไม่สูงนักนะครับ เราก็จะได้ต้น ยอดพันธุ์ดีนะครับ ไปใช้นะครับ ไปปลูกนะครับ เป็นการประหยัดนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์ ตอนนี้นะครับ ราคาก็ หลักร้อยขึ้นนะครับ หลักร้อยขึ้นนะครับ จนถึงเกือบราคาหลักพันก็มีนะครับ ในส่วนของ ต้นพันธุ์ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะนะครับ แล้วก็นำไปขยายในสวนนะครับ หรือนำไปจำหน่ายก็ได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับ ที่ที่ได้พิสูจน์มาแล้วนะครับ ก็ ในส่วนของเทคนิคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอ จบนะคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง YouTube ใหม่นะครับของผมนะครับ ก็ อย่าลืมกดนะ Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ